ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับกูดั้มซิ่งครับ ครับ มาเลยงานกันแล้ว ฝนตกเลยแล้วครับ เลยเช้าเราอีวิ่งดินก็ไม่รู้ได้วิ่งป่าไหนดิ นู่นมาเลยแล้วนู่นคน ไอ้ทีนี้มันวิ่งไม่ได้ดิน เพราะฝนตกมันติดล้อดินแดง นี่มาเลยก็ดูดน้ำในสระแล้วนี่ พาแมคโครมาลงในสระเลยครับนี่ ลงไปในสระคันหนึ่ง แต่ก็ตักไอ้ 6 ล้อคันหนึ่ง ต่อกัน แต่ไม่รู้ได้ลงได้ทำกันวันไหนนี่ ยังดูดน้ำมันอยู่เลย ดูดมันแม่งครับ เพราะว่าฝนตกทุกวัน ถึงกันว่าเราไม่ต้มกันสระนะเสร็จนั้น ไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้วิ่งกับขี้โคลนนี่ <coughs> ลูกพี่ถามว่า 10 ล้อวิ่งได้ไหมวะ วิ่งได้ครับ 10 ล้อ แต่ดำปุ๊บมันวิ่งไม่ได้ ถ้าวิ่งดำปุ๊บมันมาวิ่งอันนี้ก็เรียบร้อยเลย จะขออีกใจได้รับฟรีนะว่าไม่ถึง ประกอบการนี่
นี่แรงเลยใช่ไหม
ลักกิโลมากันตอนนี้ ตอนนี้ไม่ ก็ไปโกกดังปังไปน่วงแล้วเนาะ ลักกิโล รถเล็กอย่างตันก็ เนี่ยหน่วยนี้กันครับ สามหน่วยทั้งหมด นี่หน่วยเล็ก แล้วก็หน่วยสอง แล้วก็หน่วยสามตานู สามหน่วย 10 ล้อวิ่งได้ประมาณนี้ แต่ว่างั้นเลยอย่างเดียวบอกกัน ต้องไปทำดำไม่ก่อนครับผม ได้วิ่งกันนะ ต้องไปดำไม่เม็ดเลย ดำกว่ากลาง ดำกว่าซ้าย ดำกว่าทับไม่ แล้วก็เปลี่ยนไอ้นู่นกัน ไอ้ล็อกลม ล็อกเหล็ก ตัวล็อกเหล็กผมรั่วอยู่ ล็อกไม่อยู่ ผมแต่ว่าเตะกี้การเตะไม่ได้แจ้งตั้มมันคือว่า มันยังตั้ม มันยังวิ่งได้เลย คือถ้าเราวิ่งเตะเบอร์เบอร์เตะนั้นเราไม่จอดเตะเป็นขวดนั้น ไม่อยากเบือกับล็อกลม มันกลายเป็นมือนี่ แต่ถ้าว่ามาวิ่ง ถ้าว่ามาวิ่งเนียน ต้องทำล็อกลมไม่ก่อน 10 ล้อผมมันทำได้จริงครับ ดำดำดำได้เม็ดเลย แม่นไม่อยู่ตัวกิเลสนี้ ไม่เกิน 2 วัน ไปโดยว่าอย่างควรนะ แต่วิ่งอันนี้นะวิ่งนะ มิ้นก็ไม่ปลื้ม ไม่แต่ไม่ปลื้ม แต่ว่าเนี่ยมันไม่ติดดำ มันน่าวิ่งงานนี้ มันไม่ติดดำ เดี๋ยวเลยมันต้องลงไปปลดก็รับอันเลย ต้องจ้างเด็กลงปลดก็รับเลย วิ่งแก่ๆ แบบนี้ ขึ้นลงทั้งวันตายเลย ปลดก็รับ กดกันใกล้กัน คือวิ่งได้ครับอันนี้ได้วิ่งหน่วยเนียนวิ่งได้หน่วยนี้ก็วิ่งได้ คือถ้าเข้ากลางนี้ได้หน่วยนู้นก็วิ่งได้ ถ้ามีตังให้วิ่งหน่วยนู้นผมไม่ได้ไปเลยตังที่ นี่โรอีเล่ไปกู้ไว้ลงในตัวใดนี่ ความลึกประมาณ2 เมตร เราอยากเห็นว่าไปกู้ลงในตัวใดนี่ แม่กู้ยามาแล้วยามาถึงคนตก แต่ว่าการต้มกันเดี๋ยวเราต้มแต่ว่าไอ้ต้มกันตระอันไม่ได้นั้นก็ไม่ใหญ่ได้วิ่งกับไอ้นี่ เราก็ไม่ต้องการไอ้นี่ลงในตระหรอก ทีแรกก็ว่าอย่างนี้ต้มไปในตระ แต่พอทีหลังก็มาเปลี่ยนแปลง ก็มากี่เล่นนี่ลงไปใน เปิดมารอบเลยแล้วครับ หน้าเปล่าหลาวันนี้นะหวะ ได้เลย เปิดได้ประมาณนี้ ไม่ได้ตรงเบิดละเดี๋ยวนี้ ได้แล้ว จะไปเล่นเตะบอลครับเดี๋ยวเตะบอลไม่รู้ว่าอย่างไรครับ ลักกิโลแต่มึงแค่เก่งปานนั้นใกล้อดเม็ดเลย
ครับ
จักลงเลย ใกล้มันลุกก้าวในเม็ดเลยปานนั้น มันจะทำ ปานนั้นเลย ถ้ามึงจักขึ้นบนเดือนที่ล่างใกล้มันจะลุก
เอาว่าไง
มันเลยบอกกางเกงงั้นเลย
โลแล้วนะนี่
มันกางเกงมันจะทำให้เลือกกานี้เลยทีนี้กานี้โกยเลย
เออได้ได้ได้ ได้จริงเหรอ
ลักกิโล อย่าได้ล่างอย่าให้ปนดื้อ ว่าใกล้เรามันจะดันก็เยอะดัน มันแบบกางเกงมันจะป่านั้นเม็ดเลย นึกว่าใกล้จ้องทีนี้เรียบร้อยตู้กับกางเกงกันเลยแก้ด้วย
มันเลย
ยกใจ แต่น้ำ ดับผลเลยนะ น้ำ อันนี้มันเป็นไอ้ น้ำมันเราก็อยากขี้คลาจักนะครับมัน เป็นน้ำที่ผสมน้ำก้ายางกัน เป็นน้ำเสียก็แต่ก็ทำอย่างเป็นนั้น ก็ต้มน้ำก้ายางน้ำกรดนั้น มันจะเป็นน้ำเสียแบบนี้นะครับ ไม่ใหญ่ขี้เล่นไม่ใหญ่ขี้โคลนนายเนี่ยนี่แหละขี้คลาจักเลย บางคนอยากขี้เล่นมั่งขี้โคลนนั่งไม่ใหญ่กับไอ้เนี่ย เพราะมันเป็นไอ้น้ำเดี๋ยวก็ต้มน้ำก้ายางกัน เดี๋ยวก็ทำจากแป้นนี่เครื่อง บดยาง กำลังอีเปิดโรงงานไหมครับ กำลังปรับปรุงเปิดโรงงานไหม เลยน้ำเขียวหมดเลยนะ เครื่องแต่ละหน่วยผมว่าไม่รู้กี่แสนแล้วนี่ หลายแสนอยู่ในเครื่องแต่ละหน่วย อันนั้นเครื่องที่เขาอัดยางโคลนนะ ใช่ไหม เครื่องอัดยางโคลน โอ้ ปลานูมาปี้ครับ ชาวต่างชาติ โอ้ ปลานูมาอย่างไหนเกี่ยวพุทธมาแล้ว น่าว่าวันนี้ไม่ได้วิ่งครับ น่าได้พารถหลบ ไม่แน่ต่อเช้าไปลงแปลงใหม่แล้วเรา ในกาติด ในโรงเรียนกาติดธรรมดาครับต่อเช้า เห็นว่าลายดำอยู่ วันนี้มาแลงานครับ มาอีวิ่งอันนี้วิ่งต้มกันร้านเลย แต่ถ้าพ้นเบิดวันนี้ไม่รู้ได้วิ่งไหมครับ แมคโครก็ย้ายมาแล้ว ไหวปลาลงแมคโครลงไปตอนไอ้กิเลนนี่ขึ้นมา ลงไปกวาดมาแต่หัวนู่นนะ กวาดมานี่ กวาดลบมาหลัง มันทำไม่ได้ครับ ฝนตกนี่ เรียบร้อยครับ จบดีวันนี้ ตกวิ่งไม่ได้เลย ดินเปียก พารถหลบบ้านก่อน ต่อเช้านะว่าไปโรงงานไง ตีกระติด ตีกระติด เดี๋ยวเอาเบรกมือออกก่อน เบรกมือ นี่เบรกมือ เบรกมือ นี่ไป ควันแมคโคร เบรกมือ จบดีครับ หลบบ้าน หลบบ้าน วันนี้วันอาทิตย์แล้ว แต่กี้ก็เมาต่อแล้วนะ รถทะลุนี่ ออกนั่นเลย ออกนั่นเลย กี้ก็เมา จากการสอบถามช่างมาแล้ว เป็นกี้กะเหมาในท่อรถทะลุ รถตั้งไว้สักเดียวถึงควันขาวออกกัน คือปั๊มมีปัญหานะครับ ปั๊ม ต้องไปเช็คปั๊มไหม ปั๊มมีปัญหา ไปเลยลุงไส้ <laughs> ลุงไส้อย่าลืมนะ เจ๊รถเครื่องลุงไส้ กับแปะตาแกกัน ถ้าเกิดพวกมารถเครื่องตาแกละบาน ลื่นครับลื่น อย่าลืมรถเครื่องกัน อย่าลืมเจ๊รถเครื่อง โอ้ยกล้องเฉียวกล้องเฉียวสไลด์เหรอโอ้ย เหลี่ยมไม่ไป ลื่นจริง มันเลื่อนเลยนี่วิ่งไม่ได้ครับ <coughs> เหรียญร้อยดินแดงนี่ กลานไปก่อน แต่เดี๋ยวย้ายล่างกันได้หลากลางเดิน ต้องกลานไปก่อนทีนี้คนตกอีกก็วิ่งไม่ได้แล้ว มันลิ้นมันออกเดินนี่เลย เนี่ยติดโลแล้วเนาะ นี่นะออกนั่นเร็วเลยแล้วเนาะ แดงแปรดเลย โอ้ ยำ แต่ติดโลผมออกมาปนี้ไม่เบื่อเดี๋ยวบอกคนตกนักนักก็มันลาง่าย กลานไปก่อนกลานไปก่อน เอ็นดู ยายแล้วยายแกหลักเดิน อันนี้ถ้าวันนี้เราไม่ทิ้งกันแกไม่ต้องล้างเลย มานิดเดียว มาได้วันเดียวเลยว่า10 เดียว กลับบ้านก่อนนะจ๊ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนครับ ซึ่งแบ็คกู้มีกายายมาแล้วครับไม่ได้ลงแล้วครับลงไม่ได้ แต่ฝนตกวันนี้ คือในตระนั้นคือตกไม่ได้ครับตอนนี้ถ้าว่าเราไม่ทำกันตระไอ้เด็กก่อนนั้นก็ไม่ตกกับกิเลสนั้น เราต้องดินนี้ไปทำกันตระไอ้เด็กก่อนกับเผื่อป้องกันไม่ให้กิเลสลงในตระ นู่นล่าจาตีครับเดี๋ยวไปลังก้าล่าจาตี กดรับจะให้ ชาวตีเดี๋ยว เราก็ได้จะตีครับ <laughs> ว่าก็ได้กันนู่กัน <laughs> น้ำตกอ่างทองครับ น้ำแดงแพลบเลยน้ำตกอ่างทองมา ไก่เล่นก็เล่นแต่กุ้งไม้กับเบ้อ ว่ายน้ำไม่เป็น เลยน้ำแดงแพลบเลยนะ <laughs> ฝนตกปานนี้แล้วไอ้ยาลังกา โอเคครับคลิปนี้ไม่มีได้มาครับมาเลยอันทำไม่ได้ ตั้งใจมาทำมันทำไม่ได้ครับ ลบไปทางลักเตะบานก่อน ระยะทางจากนี้ก็ไปนู่นก็ กี่50 โล50 โลเลย โอเค bye bye ครับ